พี่ลอยจ๊ะ ให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ
เอ็งตัวเท่าลูกหมา เอ็งจะสามารถช่วยอะไรข้าได้ปะ
เฮ้ย พวกลือนี่นะ เก๊กซิมจริงๆเลย ไอ้ยา อร่อยอาแก้วอ่ะลือหอมมา
เหาะอึมโอยเฮีย
พวกลือสองคงเนี่ยนะ ขยันจริงๆเลย เดี๋ยวต่อไปนะพวกลือต้องเป็นเศรษฐีแน่นอน
ถ้าอัวรวยนะ อัวจะพาอาแก้วไปเที่ยวปีนังเลยเฮีย
ลือสองคงเนี่ย มันรักกังลีจริงๆเลยว่ะ เอาล่ะเอาล่ะอ้วไปก่อนงานเยอะแยะ
ว่า คนที่นี่เขาจะรู้ไหมวะ ว่ามึงกับกูเป็นเพจอยู่กัน
จะบ้าเหรอ ใครเขาจะไปรู้ล่ะ มึงกับกูไม่เคยนอนด้วยกันสองต่อสองนะเว้ย
ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป